อย่างพวกเนี้ยน็อตน็อตต่างๆพวกนี้มันจะไม่ได้ไม่ได้
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับเฮียจรัญพามาดูรถนะครับวันนี้ เราไม่ได้มาขายรถวันนี้เราบอกว่าเราจะมาแนะนำคุณลูกค้านะฮะมาแนะนำเพื่อนๆว่าโอเค รถน้ำท่วมเราดูกันอย่างไรนะฮะเผื่อคุณลูกค้าไป จะซื้อรถเพื่อนรถญาติหรือว่าจะไปซื้อรถบ้านอย่างเงี้ยอ่ะโอเคก็จะได้เป็นความรู้กันเอาไว้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า คร่าวๆรถน้ำท่วมเราต้องดูอะไรบ้างนะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับทำความเข้าใจได้ง่ายมากนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยครับว่า รถน้ำท่วมต้องดูอะไรบ้างนะฮะ ข้อแรกเลยนะครับรถ เรามาดูก่อนว่าโอเคห้องเครื่องนะฮะ ธรรมดาปกติเนี่ยลูกค้าที่ซื้อรถเนี่ยเราก็อาจจะกลัวว่าพอซื้อรถเสร็จแล้วเนี่ยกลัวรถน้ำท่วมกลัวเจอ จมน้ำมาอะไรมาเราจะทำไงเรามาดูเลยครับผม อ่ะก่อนอื่นดูในห้องเครื่องก่อนเลยครับปกติแล้วเนี่ยรถน้ำท่วมเนี่ยมันก็ต้องมีสนิมนะฮะถามว่ามีสนิมแล้วเสร็จแล้วอ่ะโอเคเจอสนิมเรียบร้อยเกิดเขาดูแลรักษามาเรียบร้อยแล้วเราจะทำยังไงเราจะเห็นไหมอะไรไหมนะครับ ดูอย่างนี้เลยครับมาดูตามในห้องเครื่องต่างๆนะฮะดูตามพวกน็อตนะฮะตามซอกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเวลารถจมน้ำหรือน้ำท่วมมานะครับพวกนี้มันเป็นโลหะอยู่แล้วยังไงมันก็เป็นสนิมนะฮะตามซอกเล็กซอกน้อยอะไรต่างๆพวกนี้ เขาเก็บมาแล้วเนี่ยเขาก็มักจะเก็บไม่ละเอียดนะฮะโดยรวมเราจะเจอเป็นสนิมอยู่แล้วนะฮะแต่อย่างพวกนี้เนี่ยมันมันจะไม่มีรอยดูตามหัวน็อตอะไรต่างๆเนี่ยฮะดูตามซอกข้างล่างนะฮะข้างล่างต่างๆว่ามีคราบสนิมมีคราบอะไรอยู่ไหมนะฮะ เนี่ยไปเก็บดูตามซอกพวกนี้นะครับยังไงเสียเนี่ยเอ่อเวลาสมมุติว่ารถมันผ่านน้ำผ่านอะไรมาแล้ว ยังไงเขาก็เก็บไม่เรียบร้อยนะฮะมันก็ต้องมีคราบมีอะไรอยู่บ้างนะครับมันจะไม่เหมือนเดิมๆอย่างพวกนี้นะฮะอย่างพวกหัวน็อตพวกนี้นะฮะ อ่าข้างล่างพวกนี้นะครับ ค่อยๆดูนะฮะบางทีถ้าเกิดบอกว่าเอ่อเราไปดูรถแล้วเราไม่ได้อยู่ในที่สว่างขยับรถออกมาในที่สว่างเป็นดีที่สุดหรือมีไฟฉายมีอะไรเนี่ยติดไปดูนะฮะติดไปดูอย่างพวกนี้น็อตน็อตต่างๆพวกนี้มันจะไม่ได้ไม่ได้อยู่อยู่สีเหมือนปกติพวกนี้ยังไงมันก็มีสนิมนะฮะน็อตตามห้องเครื่องทุกตัวนะฮะดูได้เนี่ยพวกนี้มันจะประกอบด้วยโลหะทั้งหมด นะครับเป็นสนิมอยู่แล้วนะครับอันนี้ข้อหนึ่งนะครับดูตามซอกตามหัวน็อตตามอะไรต่างๆข้อสองนะครับ มาดูพวกตะเข็บพวกร่องรอยถ้าสมมุติว่ารถมันน้ำท่วมเยอะน้ำท่วมเยอะเลยนะฮะขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีการพ่นสีมาใหม่มันก็จะมีคราบสนิมตามตะเข็บพวกนี้นะฮะตะเข็บข้างในตามซอกอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ารถเนี่ยมันมีเวลาเขาประกอบมันจะประกอบด้วยแผ่นเหล็กเข้ามานะฮะสองแผ่นสามแผ่นติดกันแล้วก็อาร์คติดนะครับเวลาน้ำท่วมเวลามันเป็นสนิมแล้วนะครับข้างในพวกนี้เนี่ย เขาจะทำให้เรียบร้อยอยู่แล้วส่องดูได้เลยครับ นะครับถ้ารถปกติจะไม่เป็นเนี่ยตามซอกตามรูอะไรต่างๆพวกนี้ส่องดูนะฮะพวกนี้ก็คือในห้องเครื่องในห้องเครื่องเนี่ยถ้าดูดูพวกนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่มีสนิมก็โอเคก็ผ่านได้ นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ข้อสองส่วนที่สองเราก็จะไปดูข้างในดูในห้องโดยสารเราไม่ต้องดูเยอะครับดูในห้องโดยสารเนี่ยเอ่อถ้าถ้ารถผ่านน้ำหรือรถน้ำขังน้ำแช่มาในห้องเครื่องนะครับ ในห้องโดยสารนะในห้องโดยสารเนี่ยจะมีกลิ่นอับ นะฮะเวลาเราเข้าไปนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอเคเราเราจะได้กลิ่นมันจะไม่เหมือนปกติมันจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นอับแล้วก็เวลาเขาทำเขาเขาซักล้างมาแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่หมดไปซะทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราบอกว่า กลิ่นไม่มีล่ะกลิ่นไม่มีเราจะทำยังไงโอเคจุดหลักๆเลยครับผม อ่าเราอาจจะต้องก้มไปนิดนึง ดู ขาเบาะครับ นี่นะฮะ ขาเบาะนี่เป็นอุปกรณ์ที่ขึ้นสนิมได้ง่ายมากนะครับพวกนี้นะครับ ขึ้นสนิมได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเหล็กพวกนี้มีสนิมนะครับ ก็ อาจจะคิดได้ว่าเป็นน้ำท่วมขึ้นมาอาจจะมีน้ำขังนี่แหละนะครับเป็นสนิมแล้วก็ใต้เบาะตรงนี้นะครับใต้คนนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กล้องซูมทีหลังนะครับ ใต้คนนั่งตรงนี้เนี่ยตรงสปริงใต้ก้นเราเนี่ยมันจะมีเหล็กสปริงอยู่นะครับส่องเข้าไปดูนะฮะส่องเข้าไปดูว่ามีสนิมไหมพวกนี้เนี่ย เวลารถน้ำท่วมเสร็จแล้วเนี่ยเขามักจะทำไม่ถึงเขาจะไม่ได้เปลี่ยนเบาะทั้งลูกหรือจะอะไรทั้งลูกเขาก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ประกอบมาเป็นอย่างเดิมนะฮะ ตัวตัวสปริงใต้เบาะเนี่ย ก่อนก่อนสปริงใต้เบาะมันจะมีฟองน้ำแล้วก็จะมีสปริงสปริงตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กที่เขาพ่นสีนะฮะส่วนใหญ่สปริงที่ติดกับรถมาไม่ได้พ่นสีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็คือ มันถ้ามันโดนน้ำมันจะเป็นสนิมแน่นอนแต่ถ้าเกิดบอกว่าเขาแกะมาพ่นสีใหม่อะไรใหม่เรียบร้อยแล้วอันเนี้ย ก็แสดงว่า อาจจะผ่านน้ำมาแล้วเขาทำมาใหม่นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วจุดหลักๆนะครับจุดหลักๆพวกนี้ที่ ที่พอน้ำท่วมเสร็จแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยหนีไม่พ้น หนีไม่พ้นก็คือเขาทำยากนะครับพวก อู่อะไรต่างๆที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยมันมักจะหลบกันไม่พ้น เดี๋ยวให้กล้องส่องเข้าไปนะครับตรงขาคันเร่งนะฮะขาคันเร่งขาเบรกพวกนี้นะที่เป็นเหล็กพวกนี้นะครับถ้าน้ำท่วมขนาดน้ำท่วมมาแล้วถึงพวกนี้จะเป็นสนิมแน่นอน นะครับและเป็นสนิม โดยรวมพอมันเป็นเป็นจุดอับประมาณนี้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอู่เนี่ยมักมักจะไม่ค่อยได้ไปคำนึงถึงมักจะไม่ค่อยได้เข้าไปทำนะครับ ขาคันเร่งขาเบรกแล้วก็ที่สำคัญแกนพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวให้ส่องเข้าไปดูนะแกนพวงมาลัยก็คือตรงตรงนี้เลยข้างในนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับแกนพวงมาลัยข้างข้างในนี้เลยนะฮะถ้าถ้ามีสนิมก็โอเคค่อนข้างจะฟันธงได้ว่าเป็นรถน้ำท่วมนะครับ อีกอันนึงถ้าเราบอกว่าถ้าเรายังไม่แน่ใจขนาดนี้นะครับโอเคตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอ่อเหล็กข้างในอยู่นะฮะจะเป็นเหล็กที่เชื่อมกันอยู่เราแกะได้พลาสติกพวกนี้นะฮะ มันจะเป็นปิ้นอยู่นะฮะเราก็ค่อยแกะมาดูนะฮะ แกะมาดูเราก็จะเจอว่าโอเคข้างในเนี้ย พวกพรมต่างๆพวกฟองน้ำอะไรต่างๆเนี่ย มันโดนน้ำยุ่ยไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่จะสังเกตเห็นว่าโอเคมันไม่ได้โดนน้ำยุ่ยไปแล้วไม่ได้มีรอยสนิมพวกเนี้ย พวกเนี้ย พยายามดูตามซอกตามอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเห็นเป็นชัดเจนว่า น้ำท่วมหรือไม่ท่วมดูง่ายครับรถน้ำท่วมไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราไปเปิดข้างท้ายให้ดูนะครับเปิดท้ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกอีกนิดนึงตามตามน็อตพวกนี้ฮะน็อตกลอนประตูเพิ่มเติมน็อตกลอนประตูเนี่ยถ้าถ้าเป็นรถน้ำท่วมมันก็จะมีสนิมส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยน็อตกลอนประตูของรถทุกๆคันเนี่ยมันจะเป็นเหล็กที่เขาไม่ได้พ่นสีมาเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็ดูง่ายสำหรับพวกเราว่าโอเคถ้ามันมีสนิมมีอะไรประมาณพวกนี้นะฮะ ก็แสดงว่ามีโอกาสเป็นรถน้ำท่วมสูงนะน็อตกลอนประตูทั้งสองฝั่งนะครับกลอนประตูฝั่งนี้ด้วยมันจะเป็นน็อตที่ไม่ได้พ่นสีมาพวกนี้เหมือนกัน นะครับ อีกอันหนึ่งเรามาดูตรงนี้เลยครับ อ่ะมาดูด้านท้ายรถ ด้านท้ายรถเนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งส่วนใหญ่เนี่ยรถเก๋งก็จะมีหลุมยางอะไหล่อยู่แล้วเวลารถน้ำเข้ามีน้ำเข้าหรือมีน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันก็จะไปขังอยู่ที่แอ่งยางอะไหล่ตรงนี้นะถ้าเกิดขังไปนานๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยหลายๆวันเเจ้าของไม่ได้มาดูหรือว่า ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะเป็นสนิมแน่นอนนะฮะ อ่ะเราก็มาเปิดดูนะครับ มาเปิดดูเนี่ย อ่ะตรงนี้จะเห็นชัดเจนว่าโอเคธรรมดาปกติแอ่งเนี่ยมันก็จะเรียบร้อยดีนะครับอ่าไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยเนี่ยอย่างพวกเนี้ยนะฮะมีมีฝุ่นมีเปื้อนบ้างอะไรก็เป็นเรื่องปกติของที่อยู่ข้างในนี้แต่ถ้าเกิดเป็นสนิมเกลอะกรังหรือ หรือว่าเป็นสนิมเสร็จแล้วเขาขัดแล้วทำอะไรมาแล้วพ่นสีมาใหม่แล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างฟันธงได้ครับว่าข้างในเนี่ยมันต้องน้ำท่วมหรือไม่น้ำท่วมมันก็ต้องโดนอะไรมาแหละรถปกติแล้วในเนี้ยมักจะไม่ได้ทำสีนะครับมักจะไม่ได้ทำสี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการที่ดูได้เราส่องเข้าไปดู ด้านใต้ของพวกนี้นะครับ ด้านใต้ของพวกนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กที่เขาอาร์คติดกันไว้จะเป็นพวกรอยอาร์ครอยอะไรต่างๆพวกนี้เราก็มาดูตามดูสนิมตามรอยอาร์คอะไรต่างๆนะครับ ถ้ามันมีสนิมมีหลายๆที่หลายๆจุดเงี้ยอ่ะโอเค ก็ค่อนข้างจะฟันธงได้ว่ามีโอกาส นะครับ ข้างในก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่ดูได้ง่ายๆแล้วเดี๋ยวผมพาไปขึ้นห้อยดูว่าโอเค ต้องดูใต้ท้องยังไงนะครับเห็นอะไรที่ใต้ท้องบ้างรถปกติใต้ท้องเป็นยังไงแล้วรถน้ำท่วมใต้ท้องเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปขึ้นห้อยดูครับ โอเคครับอ่ะเรามาขึ้นห้อยให้ดูกันแล้วนะครับ เอ่อโดยรวมพอรถน้ำท่วมเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้ขึ้นห้อยดูเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดข้างล่างต่างๆทั้งหมดนะครับว่ามันมีสนิมมีอะไรเยอะแยะไหมอย่างอย่างพวกนี้เนี่ยอ่ะฮะเรามาเก็บดูงานดูงานได้ว่าโอเคมีสนิมหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะแต่ว่ามันเปื้อนเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยอย่างพวกเนี้ยไม่มีสนิมนะครับตามพวกเนี้ยตามตามหัวน็อตอะไรต่างๆเนี้ยพวกนี้นะครับถ้าเกิดเป็นน้ำท่วมเนี่ยจะเห็นสนิมชัดเจนเนี่ยอย่างอย่างพวกเนี้ยนะฮะ น็อตต่างๆอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยมีสนิมบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโอเคมันมันไม่ใช่บอกว่าลักษณะน้ำท่วมหรอกนิดเดียวนะฮะตามสภาพการใช้งานนะฮะถ้าเป็นน้ำท่วมเนี่ยสนิมมันต้องเยอะนะครับอ่าเนี่ยพวกหัวน็อตอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนะฮะรถเก๋งเนี่ยมันลำบากอย่างก็คือเขาจะทำแผ่นแผ่นปิดกันเสียงแล้วก็แผ่นปิดเอ่อพวกกันน้ำกันอะไรกระเด็นเข้าไปข้างในเนี่ยแผ่นปิดสองข้างมันก็จะปิดกันไปเราก็มาดูในส่วนที่ที่ยังเห็นอยู่ก็คือส่วนน็อตน็อตที่ปีกนกสองข้างนะครับน็อตที่เป็นโลหะนะฮะคือเราพยายามถ้าเกิดว่าเราจะดูเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเราก็ดูพยายามส่วนดูส่วนที่เป็นโลหะส่วนที่เป็นหัวน็อตต่างๆว่าโอเคเป็นสนิมหรือเปล่านะครับก็ไล่มาดูเลยฮะเนี่ยไล่มาดูข้างๆเนี่ยฮะพวกเอ่อรอยอาร์คพวกปีกอะไรต่างๆของขอบบันไดนะครับถ้าน้ำท่วมมันจะเป็นสนิมชัดเจนนะฮะอย่างพวกนี้นะฮะเนี่ยพวกปีกพวกนี้นะครับถ้าถ้าถ้าน้ำท่วมนะฮะเพราะเพราะเหล็กพวกนี้มันไม่ได้เหล็กหนามากมันจะเป็นอาร์คติดกันอยู่นะครับอาร์คติดกันอยู่เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสนิมอยู่แล้วนะครับอ่าโอเคพวกน็อตอะไรต่างๆนะฮะ นะ นี่ ไล่มาดูถึงข้างหลังเลยนะครับพวกพวกรอย หัวน็อตนะครับพวกปีกนกพวก ก้ามเบรกพวกอะไรต่างๆพวกนี้ มันจะต้องมีความเป็นโลหะอยู่มันจะต้องไม่เป็นสนิมอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะมาสังเกตพวกนี้ก็ได้แล้วนะครับ ถ้ามันไม่ได้มีการพ่นพ่นการสนิมมาอะไรมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเนี่ยสองข้างเนี่ยอย่างน็อตพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าธรรมชาติธรรมชาติของ ของรถใหม่มาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองทองทอง นะครับ เก่าๆไปแล้วเนี่ยมันก็สีหม่นลงมาแต่ว่ามันก็ไม่เป็นสนิมแต่อย่างใด อ่านะฮะอันนี้อย่างเงี้ยมีสนิมเล็กน้อยมันมันไม่ใช่ลักษณะน้ำท่วมถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมมันก็จะเป็นสนิมใหญ่มีสนิมแบบบางทีเคาะหลุดออกมาได้เลย นะฮะ อ่าพวกนี้นะครับและอีกอย่างก็คือมาดูตรงท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียหรือว่าท่อไอเสียเนี่ย มีสนิมไหมสนิมเกาะเยอะแยะอะไรไหมนะฮะถ้าลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันไม่มีรอยสนิมเกาะเลยนะฮะ มีรอยฝุ่นเกาะเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยชัดเจน ไม่มีปัญหาถ้าแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็มาได้ไล่ดูส่วนที่เป็นโลหะนะครับ อ่ามาดูข้างท้ายสุด ท้ายสุดตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้ที่ที่มีส่วนเป็นโลหะก็คือช่วงช่วงปีกนกช่วงสปริงช่วงอะไรเนี้ยเห็นข้างหลังไหมฮะ พวกนี้ก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนว่าไม่ได้มีสนิมอะไรแต่อย่างใดดูน็อตดูอะไรพวกนี้ฮะ อ่าดูได้หลายๆอย่างเลยนะครับแล้วเนี่ยมาพยายามมาส่องดูตามตามซอกนะฮะตามซอกตามรอยเชื่อมของโลหะอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่มีสนิมเกิดเนี่ยก็โอเคตัดปัญหาไปได้เลยครับ ง่ายๆครับ รถน้ำท่วมดูกันง่ายครับไม่มีปัญหาฮะ สังเกตตามซอกตามมุมตามหลืบเนี่ยเป็นใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็เราเราเรามาสอนทริควิธีดู น้ำท่วมกันง่ายๆเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่า คุณผู้ชมจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สนใจอยากให้พาดูรถอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับแจ้งมาได้นะครับแล้วเฮียจะพาไปดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ